สบายดีสุขุสุคนทุกหมองทุกบอนบรรยากาศนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงกับห้าสิบหกนาทีพี่น้องมื้อนี้ก็วันจันทร์วันที่ยี่สิบสามนาตาลีว่าสิพาพี่น้องไปหมกอันหมูใส่ผักกาดพี่น้อง กะลมหนาวไว้ๆมาคือเก่าเด้อสุขุสุคนรักษาสุขภาพหน่อยเด้อย่านหนาวอันเป็นหวัดเป็นไอ เตรียมเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคน สิหมกหมูใส่อันนั้น ข้าวเบื่อผักกาดหมกเอาพี่น้องหมกใส่ปลาแดกเป็นนัวคือเก่าเฮาล่ะกินแบบบ้านๆบ้านๆ เสียงไพ่เตะตับตุบตับอยู่ ฮะนึกว่าเตรียมแล้วกระทะข้าวเบื่อไปอยู่พุ่น บ่ล้างดอก ข้าว ใส่บักพริก หนาวแล้วทุกคนหนาวหนาวนั่งพิงไผ่ก็แม่นอันนี้ พริกสามหน่วย คือว่าเตรียมแล้วนะเขาจะให้ยื้ออยู่บ่ กระเทียมยื้อเอาแบบบ้านเฮาแหละ เทียมสามยิ้ม ข้าวเบื่อพอลืมเหียนน้ำออกอันนี้นะ หมก กระซอยอยู่ดิ อีแม่เนี่ยมันถึงหัวนี่นะ
บ่ สอบมาแต่อันเรือมาแต่ไหนานะ
ข้าวเบื่อ ไหนแต่บ่
แม่
มาบ่ได้เลยลืม
อืม อะไร
หมกใส่ข้าวเบื่อ เมื่อวานเมื่อวาน เฮาก็สิปรุงก่อนพี่น้องถ้าสิซีมเพราะมันนั่นเฮาบ่กล้าซีมนะมันดิบอันนี้นะ เกลือใส่น้ำจักหน่อย เค็มแล้วบ่แซ่บนะบ่ต้องเอาเค็ม แต่มันก็สิโอ้ยใส่ผักมันก็สิบ่จางบ่ แป้งนัวเด้อนี่เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อทุกผู้ทุกคนที่เบิ่งที่ชมนาตาลีให้ขึ้นให้เกินให้ร่ำให้รวยให้เงินในน้องทองไหลมาเด้อปรารถนาอะไรให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ <laughs> ให้ความหักสมหวังเด้อบ่บ่ให้คือนาตาลีได้ นาตาลีความหักบ่สมหวัง ปลาแดกมาแต่เว้า น้ำปลา ให้ได้เงินหลายๆเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ น้ำปลาทุกคน เฮาสิปรุงข้าวเบือปรุงนั่นนี่แหละเฮาตำข้าวเบือแล้วก็ปรุงลงเลย อันนี้มะขามน้อยเฮาสิแปะอยู่ทางเทิงมัน เราจะใส่น้ำตาลแล้วร้อนละหอยอยู่ อืมโอเคนะ แซ่บ แซ่บดี <laughs> แซ่บๆถ้าปรุงเพื่อไว้เพื่อจะใส่ผัก ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งเผื่อมันมีมะขามมันอย่ามันเปรี้ยว เพิ่มอีกจักอย่างพี่น้องเผื่อเผื่อมันมีผัก เพิ่มอีกจักหน่อย อย่ามันอย่ามันจาง เพิ่มไปจักหน่อย เกลือก็เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง ผักละเค็มกินบ่ได้คนเฮงเลยเนาะ อันนี้แป้งนัวก็เพิ่มสักหน่อยหนึ่ง บาดนี้นะตอนนี้สิเทหมูลงเลยนะเทลงในโคกนี่แหละคนเข้ากันแล้วสิมาหมก เอาแซ่บๆทุกคน ขออนุญาตวางไว้นี่ก่อนนะสิล้าง น้ำหลัง เทหมูลงเลยลงในโคกนี่แหละ กระเทียมพริกเขาตำแล้วลงนี่เดี๋ยวเบิดเด้อ อันนี้ห้อมใบมะกรูดใส่น้ำหลัง ซ้ำสิแซ่บ หมกหมูใส่ข้าวเบือ แล้วก็สุดยอดแซ่บจริงๆเลยพี่น้อง อืม ไผ่กระแตกตุบตับตุบตับ นึกว่าไปเก็บต้นหอม ได้หอมป้อมมาก็ใส่บ่คือแล้วเนาะหอมป้อมอาใส่จักหน่อย บาดนี้ ผักเด้นี่ทุกคน เฮาก็สิคนเข้ากันในโคกนี่แหละ คนเข้ากันเลยบัดนี้ ตำหมู ให้มันละเอียดเข้ากันก่อน ซ้ำสินัว เมนูหมกหมูทุกคน เขาก็อากาศหนาวไผนั่นก็ เติมถ่านสองเทื่อสามเทื่อเลยโอ้ย ใส่ใบมะกรูดไปพร้อมซะเนาะใบมะกรูดลงไปเลย ใบมะกรูด มะขามมันสิแปะที่ทั้งทึ่งเอามะขามนี่ ตำให้มันเข้ากันกระโดดในจังหน่อย วันนี้บ้านนาตาลีมีบุญอันกุ้มเขามีบุญอัน บุญเห็ดควนเขาหักแต่ไม่ยังหรอกเขาเก็บเงินกันเนาะ พี่ขาดบอกขอโทษขออภัยเด้อ บ่มีในหบในงานบ่มีในในอยู่ในกินเนาะเฮาก็บ่ได้บอกหมู่บอกคู่นะ ใส่แล้วมะขามนะ เอาไว้นี่ก่อน เป็นตาแซ่บเด้ทันได้สุกซะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อทุกผู้ทุกคนกดไว้เบิ่งเนี่ยเถื่อว่ามีแนวเป็นตาเบิ่งเทื่อไปหั้นนะต่อไป ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนบ่ที่บ่ปานนาตาลีเด้อ ให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยให้เงินได้ทองทองไหลมาให้มีคำมีทองส่ำแขนนี่เด้อทุกผู้ทุกคน มะขามมันแต่ว่าบ่นี่ มันสิบ่สุกบ่บุ ยังบ่มักส้ม อ่ะส่ำนี้จักหน่อย มันสิส้มแล้วเฮาอั่นท้องเฮาบ่ดีกินส้มบ่ได้ หมกเบี้ยวข้างหนึ่ง บ้านนอกเขาใส่ตอกบ่ได้แบบนี้น้ำหมัดโลด อืดน้ำลายแน่บ่แล้ว เมื่อคืนนี่หนาวหนาว แล้วแล้ว คือสิสุกแล้วเนาะ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นเอาว่าคันหมกมันสุกแล้วมันเบา มันสิเบาจั่งใดนี่ก็บักหลายๆหนักหั้นแหละนี่เราใส่บักหลายๆ สุกแล้วล่ะวะหิวข้าวเดะ หักหอมแล้วเนี่ยหอมมวนเลย <laughs> แนมหาแนวอั่น สุกแล้วล่ะ โอ้ย คันดัง โอ้ สุกแล้ว มันกลายซะว่าสุกบ่บ่สุกนะสุกแล้วพี่ หอมหอม มะขามมันคือบ่เปื่อย <laughs> อืมมะขามไม่เปื่อยเลย แต่ว่าสุกมะขามมันคือบ่สุก แล้วแล้วทุกคน เกือบล้มในนี่จักเป็นพี่สัง อันนี้ลำบัวมากินแก้ม ผัก ผักกาด เฮาบ่ได้หมก เหลือหมก โอ้ตกใจเด้ อืม ก็ขนาด มือเขี่ยเบิ่ง มือเขี่ยเบิ่งแล้วมึงว่ามันบ่สุกหั้นนะสุกอยู่ เฮาก็หั่นน้อยๆตอนหมูน่ะทุกคน นัว อืม เอา เอา แซ่บแฮง คือยุบบ่ได้บ่ อืม อืม แต่กินแล้วบ่ได้ปากแล้วมัน เออลืมบอกกินอยู่นี่มันอากาศหนาวแล้วกินพิงไผ่ ของไผ่อยู่นี่ ฮ้อนฮ้อน แท้ มันคือหยิบบ่ได้บ่ แซ่บแซ่บ อืม ใบมะกรูด อืม ครับ น้ำนัวมันอยู่นี่ อืม ครับ พ้อกันใหม่ สบายดี ถ้าว่าถูกใจก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เบิ่งแหน่เด้อ